สวัสดีจ้า มาดูอีกสูตร แม่นแม่น สูตรเก้าชุดตรง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่หนึ่ง เดือนสิบ หกหก เราจะใช้เลขที่ออกก็คือเจ็ดแปดสอง เราจะใช้หลักหน่วยลงมานะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง จะประมาณนี้โครงสร้าง โครงสร้างของมัน โครงสร้างของมันนะคะ เราจะจับสองบวกสามเป็นห้าหกเจ็ดใช่ไหมห้าหกเจ็ด นี่ไง หกกับเจ็ดห้ามันมาเป็นตัวนี้แล้ว เราก็เอาคือที่ ห้า หกแปด หกหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง หลักร้อยของเราก็คือสอง สี่ ห้าหก หกนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดแปด ตัวนี้ หลักร้อยก็คือสี่จับใช้เลย ก็คือ สองเจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด หกเจ็ดแปด จะมาตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เลขที่ออกไปก็คือ สี่เจ็ดแปด เราจะใช้นี่มาก็เหมือนเดิม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่นะคะ จับ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด หลักร้อยแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหก จับคู่ก็คือนี่ตัวที่มันเข้า ก็คือ ก็คือก็คือแปด สองหนึ่ง สอง สองหนึ่ง หก สอง หนึ่ง ตัวที่เข้าก็คือตัวกลับ กลับตัวทุกครั้งนะคะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ไม่เข้า โอ้ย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 เจ็บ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  ที่ใจฉันนี่ เป็นไงเป็นกัน ต่อมาก็คือเลขที่ออกก็คือ แปด หนึ่ง สอง มันเป็นตัวกลับนะคะ ไม่ คิดว่าเข้าก็ได้ เพราะว่าเราต้องกลับทุกครั้ง มันเป็นเลขที่เข้า ไม่เข้า แต่เราเน้นมากที่สุดคือตัวนี้ งวดที่แล้ว โอ้ แต่มาออกตัวนี้ อืม เจ็บปวดกันไหมคะ ต่อมาคือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง จะประมาณนี้ เราก็จะใช้ตัวนี้จับกับสามตัวนี้ นี่หลักร้อย สองหก แปดหลักร้อยเหมือนเดิม จะมาตัวไหนมาหกกับแปดอีก สองไม่มีงวดนี้สองไม่มีสองจะมาไหม ก็คือหก ห้า หก แปด หก หนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งชอบไหมคะเจ็ดหนึ่ง เลขหลักร้อยก็คือสอง เลขมันจะมาที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอีกไหม ชอบมากที่สุดเจ็ดห้า ไปเจ็ดชอบเจ็ดห้าไปออกเจ็ดแปดจ้อย ในงวดนั้นนะ หกเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าไปออกสี่เจ็ดแปดเซ้ย เราจะใช้เลขที่ เอาเจ็ดหนึ่งนี่แหละเจ็ดหนึ่งหนึ่งจะมาอีกไหม แต่สองมันยังมาอีกนะ สองมันยังมาซ้ำซ้ำกันอีก เราจะมาที่ สองเจ็ดห้า หก เจ็ดห้า แปดเจ็ดห้า เด่นไปที่เจ็ดหนึ่งก็คือ หก เจ็ดหนึ่ง ชอบไหมคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตัวไหนกันตัวนี้แหละ สองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณ ทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า